สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Easy Food Good Health by Andy นะคะ วันนี้นะคะแอนมาชวนทำหมี่กระเฉดนะคะ เป็นหมี่กระเฉดที่ใส่ทั้งหมูแล้วก็กุ้งเลยค่ะ แอนผัดออกมานะคะ เส้นไม่มันนะคะ แล้วก็ไม่เละด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบทานนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะแอนก็จะนำเนี่ยค่ะกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกนะคะมาตำรวมกันค่ะ แอนใช้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกระเทียมกลีบเล็กก็ได้นะคะ ปริมาณนี่ใส่เพิ่มได้เลย ยิ่งกระเทียมเยอะๆยิ่งหอมค่ะ ส่วนพริกนี่แอนใช้เป็นพริกจินดา แล้วก็เลือกใช้เป็นสีแดงเพื่อที่ให้เขาตัดกับสีของผักกระเฉดค่ะ จะได้ออกมาเป็นสีเขียวๆแดงๆสวยน่าทานนะคะ แอนตำให้เขาออกมาแบบหยาบๆหน่อยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เขาละเอียดก็จะใช้วิธีปั่นก็ได้นะคะ หรือจะตำให้ละเอียดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใช้มูลิเน็กปั่นก็จะเร็วหน่อย จากนั้นนะคะก็นำเส้นหมี่ค่ะ แอนใช้เป็นเส้นหมี่ไวๆอบแห้งนะคะ 1ห่อนะคะ มาแช่น้ำประมาณสัก3นาที แล้วก็นำขึ้นให้สะเด็ดน้ำผึ่งให้แห้งเลยค่ะ ผักกระเฉดก็เหมือนกันค่ะ เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนนะคะ แล้วก็ล้างแช่น้ำไว้ แล้วนำขึ้นให้ผึ่งให้แห้งเลยค่ะ ก่อนที่จะนำมาผัดทั้งเส้นหมี่แล้วก็ผักกระเฉดนี่จะต้องแห้งสนิทค่ะ แล้วก็เตรียมเนื้อหมูแล้วก็กุ้งนะคะ กุ้งก็แอนใช้เป็นกุ้งเล็กหน่อยอะค่ะ ปอกเปลือกผ่าหลังชักเส้นดำออก ถ้าใครใช้กุ้งที่แบบเป็นกุ้งแม่น้ำตัวโตๆหน่อยเนี่ย มันก็จะมีมันใช่ไหมคะ เวลาผัดออกมายิ่งสีแดงสวยเลยค่ะ พอเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันพืชนี่แอนก็กะเอาประมาณสัก3ช้อนโต๊ะอะค่ะ กะว่าให้เขาใส่กระเทียมกับพริกแล้วผัด ไม่มันจนเกินไปอะค่ะนะคะ ให้มันพอดี ไม่เหลือเป็นน้ำมันเยอะนะคะ ในกระทะ ผัดจนกระทั่งกระเทียมนะคะ เขามีสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอม ระวังไหม้นะคะ ถ้าไหม้ก็หรี่ไฟลงอะค่ะ เป็นไฟกลางก็ได้ อันนี้ใช้ไฟแรงค่ะ เวลาทำอะไรที่แบบผัดแบบนี้นะคะ ใช้เป็นกระทะเหล็กกระทะใบใหญ่ๆอะ รู้สึกว่ามันสบายดีนะคะ เวลาใช้นะคะ แต่ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ใช้ตามสะดวกได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอกระเทียมเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ก็นำเนื้อสัตว์มาผัดลงไปเลยค่ะ แอนใช้เป็นเนื้อหมูแล้วก็กุ้ง เพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะชอบทานไม่เหมือนกัน บางคนชอบทานหมู บางคนชอบทานกุ้งอย่างเงี้ย แอนเลยผัดรวมไปเลย แล้วเดี๋ยวพอเวลาเขาทานเนี่ยเขาก็จะแยกคนหนึ่งที่ไม่ชอบทานหมู ก็จะเลือกไปแต่กุ้ง อีกคนหนึ่งก็ ชอบทาน กุ้งไม่เอาหมู คือแบบเป็น alternative อะค่ะให้เลือกกันไปเลย นี่ค่ะผัดจนกระทั่งเนื้อหมูแล้วก็กุ้งสุกนะคะ ไม่ต้องให้เขาสุกมากแค่เขาพอสุกพอค่ะ เพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวพอผัดนานๆแล้วเดี๋ยวเขาจะแข็งไปแล้วก็แบบไม่อร่อย จากนั้นนะคะก็ปรุงรสเบื้องต้นไปก่อนนะคะ ก็คือใช้ซอสหอยนางรมค่ะใส่ลงไป เวลาแอนปรุงนะคะ แอนก็กะเอาอะค่ะ แต่ว่าในการกะของแอนเนี่ยแอนจะใช้เป็นทัพพีนะคะ หรือไม่ก็ตะหลิวอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้ปริมาณที่เราใส่ลงไป ถ้าเราเหยาะลงไปเลยเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าเราใส่ไปเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นในการผัดแต่ละครั้งเนี่ยรสชาติมันก็จะออกมาไม่ต่างกันนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายลงไป แล้วก็เหยาะเกลือป่นลงไปนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดผัดในกรณีที่มีทะเลหรือมีอะไรพวกนี้แอนจะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นก็นำเส้นหมี่ค่ะที่ผึ่งไว้จนแห้งแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยผักกระเฉดเลยค่ะ ทั้งเส้นหมี่แล้วก็ผักกระเฉดเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่สุกเร็วดังนั้นก็คือใส่ลงไปพร้อมกันได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เป็นผักคะน้าหรืออะไรพวกนี้มันจะสุกยากใช่ไหมคะอาจจะใช้แบบก้านคะน้าใส่ลงไปก่อนนะคะแล้วก็ผัดใส่เส้นลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูว่าอะไรสุกยากก็ใส่ไปก่อน แต่สำหรับหมี่กระเฉดนี่แอนใช้ทั้งเส้นหมี่แล้วก็ผักกระเฉดใส่ลงไปพร้อมกันค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้ก็ค่อยๆผัดนะคะ ค่อยๆยีให้เขาเข้ากันดีนะคะ ผัดจนกระทั่งตัวผักกระเฉดนะคะ เริ่มสลดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ชิมรสดูว่าอ่อนเค็มอ่อนหวานอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าอยากได้รสที่จัดมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ปรุงรสเพิ่มนะคะได้เลยค่ะ เนี่ยพอเขาเข้ากันประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ชิมเลยค่ะ ผักกระเฉดเนี่ยเราจะผัดไม่นานนะคะ เพราะถ้าผัดนานๆไปเนี่ยเขาจะเหนียวนะคะ เพื่อนๆก็ ผัดอย่าให้ใช้เวลานานนะคะ แค่พอเขาเริ่มสลดนะคะ ก็ ปรุงรส อีกทีชิมรสดูได้แล้วค่ะเนี่ย หรือถ้าดูแล้วเส้นอ่ะมันยังคลุกไม่ทั่วอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็เติมตัวน้ำมันหอยอะค่ะ ซอสหอยนางรมลงไปได้เลยค่ะ อันนี้แอนชิมแล้วนะคะ เส้นหมี่เนี่ยเขาจะเป็น ลักษณะของเส้นหมี่เนี่ยเวลาเรานำมาผัดเนี่ยหรือไม่กระทั่งเราเวลาเราปรุงเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรสังเกตว่ามันจะปรุงรสยากใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องแบบ เพิ่มเครื่องปรุงลงไปอีกทีหนึ่ง แอนก็เพิ่มในส่วนของซอสหอยนางรมนะคะ เติม ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อย แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็คลุกๆอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นละค่ะ นี่ค่ะสังเกตตัวเส้นเขาก็จะไม่มันนะคะ เวลาเราทานนะคะ แล้วก็ไม่เละ เนี่ยเพียงเท่านี้นะคะเนี่ยตักทานได้แล้วค่ะ เวลาทานก็บีบมะนาวลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มพริกป่นลงไปอีกสักนิดนึงก็ได้นะคะ หมี่กระเฉดนะคะ น่าทานทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะคะ ลองทำดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe เข้ามานะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ เวลาแอนลงคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะคะสำหรับทุกการติดตามที่ติดตามแอนเข้ามาค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ